ค่ายอังกฤษอย่าง MG ขอย้อนตำนานเปิดตัวรถสปอร์ตไฟฟ้าวิ่งได้ไกลสุด 800 กิโลเมตร คนไทยเจอกันแน่ โปรดกด Subscribe ติดตามกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุด สนับสนุนโดย Compact Brake เบรกยอดขายอันดับหนึ่ง เชื่อมั่นในคุณภาพ เชื่อมั่นใน Compact ถ้าพูดถึงค่าย MG ทุกคนจะนึกถึงรถอะไรกันนะ รถคันนี้หรือเปล่า แต่จากข่าวล่าสุด MG เตรียมกลับมาเขย่าวงการรถให้สั่นสะเทือนลือลั่นกันอีกครั้ง ด้วยรถคันนี้ที่จอดเตรียมเปิดตัว บอกเลยว่าไม่ธรรมดา ต้องมีร้องว้าวกันแน่นอน ที่สุดจะพาไปดูกันว่ารถคันนี้มีหน้าตาเป็นยังไง และจะมีอะไรเด็ดซ่อนอยู่ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ หลายคนอาจจะรู้จัก MG ในฐานะแบรนด์รถจากจีน แต่รู้หรือไม่ว่าจริงๆ แล้วค่าย MG เคยเป็นแบรนด์รถยนต์จากแดนผู้ดีประเทศอังกฤษมาก่อน ซึ่งก่อตั้งโดยคุณวิลเลียมริชาร์ดมอริสในปี 1924 ภายใต้ชื่อบริษัทที่ตั้งตามชื่อของตัวเองว่า MG หรือ Morris Garages ในสมัยนั้น MG ถือเป็นค่ายรถที่เชี่ยวชาญเรื่องรถสปอร์ตมากๆ เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นเจ้าตำนานมอเตอร์สปอร์ตกันเลยทีเดียว โดย MG ได้สร้างผลงานที่มีชื่อไว้มากมาย หนึ่งในนั้นคือ MG K3 Magnet ที่สามารถเอาชนะทีมเฟอร์รารี่ในการแข่งขันเลอมังส์ได้ในช่วงปี 1930 แต่ถ้าพูดถึงรุ่นที่เป็นตำนานของ MG จริง ๆ แน่นอนว่าต้องยกให้กับ MGB รถสปอร์ต 2 ประตูขนาดเล็ก ตั้งแต่วางขายในปี 1962 ก็ดังเป็นพลุแตก กวาดยอดขายแซงหน้าแบรนด์อื่นกันเลยทีเดียว แต่ใช่ว่าความสำเร็จตลอด 90 กว่าปีที่ผ่านมาจะโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เพราะเอาเข้าจริงค่าย MG ได้เปลี่ยนมือเจ้าของไปไม่ต่ำกว่า 5 ครั้ง และล่าสุดในปี 2005 บริษัท SAIC Motor จากประเทศจีน ได้ทุ่มทุนควักกระเป๋าซื้อค่ายรถสปอร์ตสุดเก๋าอย่าง MG ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง SAIC Motor ได้วางหมากในวงการรถยนต์ขึ้นใหม่ เริ่มจากการปัดฝุ่นค่าย MG และเร่งพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ ให้พร้อมที่จะกลับมาบุกตลาดรถสปอร์ตที่เคยสร้างตำนานไว้อีกครั้ง จนมาถึงปัจจุบัน การกลับมาของรถระดับตำนานในครั้งนี้ จะต้องซ่อนเซอร์ไพรส์ให้กับชาวโลกแน่ๆ ชักจะอดใจรอไม่ไหวกันแล้วนะเนี่ย ในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ 2021 ที่ผ่านมา ทาง MG ได้เผยโฉมคอนเซปต์คาร์แห่งโลกอนาคต ภายใต้ชื่อ MG Cyberster โดยดีไซน์ภายนอกของเจ้ารถสปอร์ตคันนี้ ถือว่าล้ำสมัยโดนใจไม่น้อยเลย สื่อยานยนต์อย่าง Auto Week ได้ปล่อยภาพจดสิทธิบัตรของเจ้ารถคันนี้ทำให้เราพอจะเห็นภาพรถเวอร์ชั่นผลิตจริง ซึ่งดูเหมือนว่าทาง MG เองก็แอบคอนเฟิร์มไกลๆว่าจะมีการผลิตรถสปอร์ตคันใหม่ของทางค่ายออกมาให้แฟนๆ ได้เห็นกันแน่นอน ผู้ออกแบบดีไซน์ภายนอกของ MG Cyberster คันนี้ คือคุณคาร์ล กอแซมผู้อำนวยการฝ่ายออกแบบของ MG ประเทศอังกฤษ ซึ่งเขาได้อธิบายคอนเซปต์คร่าวๆเอาไว้ว่า ตัวรถอาจจะไม่ได้ดูดุดันมากนัก แต่จะมีความคล้ายกับคอนเซปต์คาร์ที่เคยมาโชว์ตัวไปก่อนหน้านี้ รถสปอร์ตคันใหม่จาก MG จะคงเอกลักษณ์เด่นๆ จากรถต้นแบบไว้หลายจุด ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าทรงหยดน้ำ กันชนหน้าทรงยิ้ม ไฟท้ายลายธงชาติประเทศอังกฤษ และ diffuser ขนาดใหญ่ใต้กันชนหลัง และได้เพิ่มหลังคาผ้าใบเข้ามา เพื่อให้ได้กลิ่นอายความเป็นรถสปอร์ตเปิดประทุนอันเป็นเอกลักษณ์ของ MG ในอดีต แถมล่าสุดเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2022 ที่ผ่านมา MG ได้ประกาศรายละเอียดเพิ่มเติม พร้อมปล่อยทีเซอร์รถ MG Cyberster และโชว์ประตูแบบปีกนกเท่ๆอีกต่างหาก เรียกได้ว่าหล่อแถมสปอร์ตขนาดนี้ ใครจะไม่หวั่นไหวกันบ้างล่ะครับ นอกจากนี้ยังเผยดีไซน์ภายในที่มันหลุดเข้าไปในโลกแห่งอนาคต โดยทาง MG ได้นิยามคอนเซปต์นี้ว่า Digital Fiber Cockpit ที่มาพร้อมกับจอมาตรวัดดิจิตอล 3 จอขนาดมหึมาที่โอบล้อมเข้าหาคนขับ พวงมาลัยทรงยอร์กคล้ายรถเทสลาและเบาะนั่งทรงสปอร์ต นอกจากนี้ยังตอกย้ำความล้ำสมัยด้วยคอนโซลกลางที่เป็นรูปทรงสะพาน ที่ให้ความรู้สึกเหมือนเครื่องบินอวกาศ ซึ่งดีไซน์นี้ทาง MG บอกว่ามาจากการออกแบบ Driver Centric Design โดยคำนึงถึงผู้ใช้งานเป็นหลักนั่นเอง ก็จะไปดูข้อมูลขุมพลังสุดตะลึง ฝากแวะกดปุ่มติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับณวันที่ทำคลิปนี้อาจจะยังไม่มีข้อมูลเรื่องขุมพลังมากนัก แต่จากรายงานของเว็บไซต์ autohome.com.cn จากจีน ระบุไว้ว่า MG Cyberster จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ชุดใหม่ โดยจะสร้างบนแพลตฟอร์ม Nebula หรือที่รู้จักกันในชื่อ Modular Scalable Platform ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปใน MG4 EV เมื่อไม่นานมานี้ สามารถรองรับระบบไฟได้ถึง 800 โวลต์ เหมือน Porsche Taycan กันเลยทีเดียว ที่สำคัญตัวแบตเตอรี่ก็จะใช้เทคโนโลยีใหม่โดยเป็นแบบ One Pack ที่เป็นพุง ไม่ใช่ เป็นแบตก้อนเดียวขนาดกระทัดรัด ที่มีความหนาเพียงแค่ 11 เซนเท่านั้น ซึ่งชุดแบตนี้จะมีความจุอยู่ที่ 40 ถึง 150 กิโลวัตต์ แต่ยังไม่มีข้อมูลเรื่องชนิดของแบตเตอรี่ที่ทาง MG จะนำมาใช้กับ Cyberster ว่าจะเป็นประเภทไหน แต่อาจจะคาดการณ์ได้ว่าตัวแบตไม่น่าจะไก่กาอาราเล่แน่นอน เพราะแบตรอบนี้จะเป็นการร่วมทุนระหว่าง SAIC Motor และ CATL ที่เป็นผู้ผลิตแบตอันดับต้นๆของโลก มั่นใจได้เลยว่าเอาจริงขนาดนี้ พี่เขาไม่ได้มาเล่นๆแน่นอน นอกจากพื้นฐานตัวรถที่เรียกเสียงฮือฮาไปได้ไม่เบาแล้ว ทาง MG ยังเคลมว่าน้องใหม่ใจสปอร์ต Cyberster คันนี้ สามารถวิ่งได้ไกลสุดถึง 800 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แถมยังสามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ ภายใน 3 วินาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่จัดจ้านไม่เบาสำหรับรถสปอร์ตเทียบชั้นซุปเปอร์คาร์กันได้เลย แต่ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าสเปคและออปชันอื่นๆ จะเป็นอย่างไร และจะมีสมรรถนะที่เจ๋งตามที่ทาง MG ได้เคลมไว้หรือไม่ หากใครยังจำกันได้ MG Cyberster เคยมาโชว์ตัวในไทยช่วงงาน Motor Expo ปลายปี 2021 ที่ผ่านมา แถมยังเปิดให้คนไทยได้จองกันตั้งแต่เดือนธันวาคม 2021 ภายใต้แคมเปญ MG Cyberster Prestige Reservation ที่มีแพ็กเกจเงินจองให้เลือกตั้งแต่ 5,000 ถึง 10,000 บาท จองเท่าไหร่รับส่วนลดวันรับรถกันไปเลย 10 เท่า จากข้อมูลล่าสุดมีคนไทยจองไปมากกว่า 700 คันแล้ว สื่อยานยนต์จาก Autocar UK คาดการณ์ไว้ว่า MG Cyberster น่าจะส่งมอบกันในช่วงปี 2024 เพื่อให้ตรงกับช่วงฉลองครบรอบ 100 ปีของแบรนด์ MG ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะ เพราะแทบจะไม่มีข่าวการเปิดตัวรถสไตล์นี้จากคู่แข่งค่ายอื่นกันเลย คู่แข่งที่ดูจะใกล้เคียงที่สุดเห็นจะเป็น Tesla Roadster โฉมแรกที่ออกมาโลดแล่นเกิน 10 ปีแล้ว ส่วนค่ายอื่นๆ อย่าง Porsche 718 Cayman Boxster Alpine A110 และ Lotus ต่างก็มีแผนจะเปิดตัวช้ากว่า MG ช่วงปี 2025 ถึง 2026 กันทั้งนั้น ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสทองสำหรับ MG เลยทีเดียว วิเคราะห์ขนาดนี้อาจจะยังไม่ถึงใจ สื่อ Autocar UK เลยต่อสายตรงไปยังคุณกายพิกุณคิส ผู้อำนวยการฝ่ายพาณิชย์ของ MG Motor UK และเขาได้คอนเฟิร์มว่า MG Cyberster คันนี้จะเป็นรถสปอร์ตที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยในราคาที่ย่อมเยา และคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปแน่นอน ถ้าพูดถึงรถสปอร์ตในราคาที่เอื้อมถึงได้ อาจจะมีตัวเลือกไม่เยอะมากนักในปัจจุบัน และการที่ MG หันมาเตรียมรุกตลาดรถสปอร์ตอีกครั้งในประวัติศาสตร์ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีให้กับแฟนๆ อยู่ไม่น้อยเลย ต้องมาลุ้นกันว่า MG Cyberster คันนี้จะกลายเป็นดาวเด่นจากโลกอนาคต ที่ขึ้นแท่นรถสปอร์ตไฟฟ้าในดวงใจของแฟนๆ ได้หรือไม่ หรือจะปล่อยให้พวกเราต้องรอเก้อกันแน่ แล้วคุณล่ะครับ จองน้องใหม่ Cyberster คันนี้กันแล้วหรือยัง คิดว่า MG จะกลับมาสร้างตำนานรถสปอร์ตเปิดประทุนได้อีกครั้งหรือไม่ มาร่วมคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ติดตามที่สุดได้ทางช่องทาง YouTube Facebook และช่องทางล่าสุดกับ TikTok ที่สุดรีวิว เพื่อให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ